ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่กับเกมอะไรไม่รู้ Happy นั่นแหละ ดูตามชื่อคลิปตะกี้กูลืมไม่เฮ้ยได้เวลาทำงานของเราแล้วสินะ Happy Burger รถแรง โอ้ยแรงแรงไปหน่อย เฮ้ย เฮ้ยฉันต้องมาทำงานตอนกลางคืนโอเค เฮ้ย ตอกบัตรดีกว่าว่าเราเข้าเวลาตอนนี้นะ อ่าเอาละคราวนี้ละเจ้านายจะว่าฉันขี้เกียจอู้งานไม่ได้แล้วเพราะว่าฉันมาตอกบัตรแล้วนะ
โอเค
เปิดร้านกันดีกว่า ได้เวลาเปิดร้านแล้ว โอเคเปิดประตูหน้าร้าน อ่าเยี่ยม เปิดโอเพนแล้วทางนี้ทางนี้ จ่ายเงินมาก่อนเอาเงินมา เงิน ฉันต้องการเงิน เยี่ยมมาก เอาเอาไปแล้วก็นักเก็ต ไปเพื่อน ขอให้โชคดีล่ะบ๊ายบายครับคุณลูกค้ายินดีต้อนรับกลับมาใหม่นะครับ
Bye, have a great time.
ยินดีต้อนรับเสมอยินดีต้อนรับครับ กูว่ามึงคนเดิมนะเออฮัลโหลเพื่อนนายคนเดิมหรือเปล่า แม่ไอสัตว์ยิงกูอีก เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเขาให้ตังค์มาแล้วมันต้องการแฮมเบอร์เกอร์นะครับ เฮ้ย สั่งอะไรเรื่องมงเรื่องมาก ฉันต้องมาทอดอะไรให้แกเนี่ย รู้ไหมว่ามันเยอะ นายคงไม่เห็นหรอกนะ ได้แล้วครับคุณลูกค้าเอาไป ยินดีต้อนรับ What the fuck มึงมากี่รอบปะเนี่ย เพื่อนแกมากี่รอบแล้ว อย่าให้ฉันรู้นะว่าแกแอบเอาอาหารฉันไปทิ้งน่ะ แต่นายก็เดินกลับมาซื้อใหม่ อ๋อแต่ไม่เป็นไรนายจ่ายตังค์ฉันแล้วแล้วนายจ่ายตังค์ฉันแล้วไม่เป็นไรนะเพื่อนฉันจะทำให้นายเลือกกันนายต้องการอะไรนะฉันลืมแหละ ต้องการเฟรนช์ฟราย เชิญกินได้เลยเหมือนบุหรี่เลยไอ้สัตว์ไป เฮ้ย วันนี้ เหนื่อยแล้ว ขยะก็กองเต็มเลย เฮ้ยต้องไปทิ้งขยะขยงขยะอีกอืม อ้าวไม่ลงถังอีก เออ ถุงต่อไป และก็ถุงสุดท้าย มีวัวด้วยแฮะ ไป นี่มันจะจะ เอ่อ what the fuck นี่มันจะเช้าหรือมันจะมืดเนี่ยกูมันจะบอกอยู่เลย เดี๋ยวนะ ชิบหายประตูมันปิดอะ วัวแกร้องเองเหรอ เออ เสียงมันมาจากวัวตัวนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้น เออฉันก็ว่าทำไมฉันเข้าไม่ได้คล้ายแล้วใครมันมาทำเนี่ย จะบอกนะว่านายมีชีวิตแล้วนายไปขังฉันตรงนั้นเรายังไม่ทิ้งขยะนะอ่า แกอีกแล้วเหรอ สี่รอบแล้วนะ ฉันจำหน้าแกได้นะ ถึงฉันจะไม่เห็นหน้าแกชัดก็เถอะเออ ไปเลย มีหนูด้วย โอ้ร้านกูมีหนูเหรอคณะว่าฉันน่าจะทำความสะอาดไม่พอน่ะ เฮ้ย แกเห็นหนูในร้านฉันไหมถ้าแกเห็นนะแกต้องเงียบๆเบาๆเอาไว้ อย่าฟ้องเจ้านายของฉันนะ มาเลยครับ อุ้ย ตกกับคุณลูกค้า What the fuck? มันตกอ่ะ ฮ่าฮ่ากูรู้หรอกว่ามึงจะไปฟ้องเจ้านายกูไป มึงอีกแล้วเหรอ มึงต้องการอะไรจากกูเนี่ยอะไรมั้งเนี่ย ต้องการ เลิฟบี้ ต้องการอันนี้แล้วก็ต้องการอันนี้ โอ้ อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เกิดอะไรขึ้นกับที่นี่เหรอ เดี๋ยวนะแล้วมึงมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยแกมาได้ไงเนี่ย ฉันจะไปแจ้งหัวหน้าแล้ว มัสคอต ชิบชิบหายแม่งติด บอสครับ บอส บอส บอสครับ ติดติดติดสิติดสิ ติดสิ ติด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 ขอละติดขอให้ติด
Yeah, hello?
เออ คุณครับ
Whoa, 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 what?
เออ อะไรอ่ะครับครับอะไร
Who put the what in the cow?
ใช่ ใช่ครับวัวมันขยับได้ครับ
Cow in the middle of the drive-thru.
ผมไม่ได้หลอนนะครับวัวมันขยับ ได้อะ
The fucking joke?
มัดคอร์ดคุณมันขยับได้
I don't know. What the fuck do you mean it walked over there?
All right, I'll get someone out there to move it. Just stay put. Stop causing trouble.
มึงอีกแล้วเหรอ มึงเป็นคนตัดไฟใช่ไหม ตัดไฟร้านกู โอ้ เย่เย่เย่ เออ อีนี่ก็มาบ่อยบ่อย กูว่าแล้ว ตัวเหี้ยอะไรเปลือยอยู่หน้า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 นี่เนี่ย อ้าวนาย ไป โอ้ my god ตัวเหี้ยอะไร โอ้ shit เอ้ยจะบอกนะอีเสื้อขาวมันเปลือยอย่างนี้เนี่ย อ่ะอ่ะอ่ะ โว้โว้ขอโทษขอโทษโว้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 มาดิมาดิ อะไร เอา เอาแล้วทางที่เราขับมาเฮ้ยทางนี้มีประตูนะครับทางข้างๆร้านมีประตู ประตูอะไรวะ อย่าบอกนะว่ากูโดนทดลอง เป็นสถานที่อันตรายนะครับ อ่าเชด สถานที่ทดลองแน่เลยว่ะ มามึงทดลองอะไรกูดีอ่ะอีคนในนี้เนี่ยชิบหาย นี่ไงไอ้เสื้อขาว ผมเข้าใจแล้วคือเรามันคนทดลองนะครับแล้วอีคนที่มันทดลองอยู่เนี่ยมันส่งอีเสื้อขาวมานะครับที่ร้าน กูก็ว่าทำไมมึงแปลกๆ นรกเนี่ยมึงเนี่ยอีสามตัวเนี่ยช่วยแบกศพเพื่อนมึงด้วย มันนอนแอ่งแมงอยู่เนี่ย มืดจังวะ อ๋อลิฟต์นี่ไงทดลองยิงด้วยโอเคตอนนี้ลิฟต์หยุดแล้ว อ่า ยินดีต้อนรับสู่เอาแคลป นี่คือการทดลองอุปกรณ์จากอนาคต เอ่อ เออสถานที่ทดลองเลยเดี๋ยวทำไมมันเละจังเลยอ่ะ นี่เรามาล็อบบี้นะครับแล้วทำไมมันเละอย่างนี้เนี่ย จะบอกนะมึงโดน เอส ซี พี บุกอะไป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 ชิบหายแล้ว อ่ามีประตูเปิด ทางไหนอ้าวกูไปชนเขาเฉยเลย อ่าเช็ด อ๋อหมอชิบหายแล้ว อิว นี่เหรอวัว เออ อย่างอะไรวะ อ่า กูว่าแล้วกูไม่ได้มาสมัครในร้านนี้เลยนี่บ๊ายบายครับ